ดวงความรักประจำสัปดาห์วันที่ 7-13 พฤศจิกายน 2565 ของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อย ความรักของคุณ 7-13 พฤศจิกายน 2565 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใบแรกมาต้องบอกเลยนะคนโสดเตรียมตัวเลยนะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณอาจจะได้พบเจอคนใหม่ๆมีเกณฑ์มากๆว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างที่หรือคนไกลนะหรืออาจจะพบเจอกันทางออนไลน์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆแน่นอนส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะความไม่ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะยังคลุมเครืออยู่นะแต่ดูเหมือนว่าตัวเขาก็อาจจะเริ่มใจอ่อนกับคุณแล้วหรือมีความรู้สึกเห็นคุณค่าเห็นมีความกลัวที่จะเสียคุณไปอยู่บ้างแล้วนะอาจจะมีอะไรบางอย่างกระตุ้นให้เขาอยากจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นหรือเร็วขึ้นขอให้คุณรักตัวเองพัฒนาตัวเองดีๆเถอะนะคะทำให้ตัวเองสดใสร่าเริงแจ่มใสมีพลังงานดีๆเข้าไว้นะคะยิ่งคุณทำตัวมีคุณค่าและมีความสุขมากขนาดไหนต้องบอกเลยมันจะเร่งทำให้เขารู้สึกไม่อยากจะเสียคุณไปมากเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วทำให้ตัวเองแฮปปี้มีความสุขสุดๆไปเลยนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะช่วงเวลานี้ถ้าเกิดงอนกันต้องบอกว่าใจเริ่มอ่อนแล้วจ้ะนะใจเริ่มอ่อนแล้วนะนะใจเริ่มอ่อนแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีโอกาสที่จะดีกันแหละนะคะส่วนคนที่แบบความรักดีกันอยู่ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เขาพยายามมากที่จะสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะอาจจะ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะเพื่อจะเก็บเงินนะไปสู่ขอหรือว่าแต่งงานร่วมกันหรือว่าจะมีชีวิตครอบครัวร่วมกันนะหรือถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วแต่งงานแล้วก็ต้องบอกว่ากำลังพยายามสร้างความมั่นคงนะให้ชีวิตเพื่อให้ สถานะครอบครัวเนี่ยมันมีความมั่นคงแล้วก็อยู่ดีมีสุขนะคะขออีกสักใบแล้วกันนะว่าความรักของคุณในสัปดาห์ 7-13 พฤศจิกายนจะเป็นอย่างไร ดูจากพลังงานเนาะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาในเรื่องของความรักมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะต้องบอกว่าคุณฝ่าฟันจัดการได้หมดเลยนะในสัปดาห์ 7-13 พฤศจิกายนเนี่ยปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักจะค่อยๆคลี่คลายนะจะค่อยๆคลี่คลายจะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆแฮปปี้ขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาสัปดาห์ที่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะสุดท้ายแล้วค่ะโอ้โห อยู่ดีมีสุขจริงๆมันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นจริงๆค่ะหากช่วงเวลาที่ผ่านมาความรักไม่ค่อยโอเคต้องบอกเลยสัปดาห์นี้โอเคแน่นอนยินดีด้วยนะคะ